ลูกเสือบ่ใช่เสือสัตว์ไพร เรายืมชื่อมาใช้เมื่อใจกล้าหาญปานกัน ใจกล้ามิใช่กล้าอธรรมเช่นเสืออารัญสัญชาติชนคนพาลใจกล้าต้องกล้าอย่างทหารกล้ากอบกิจการแห่งชาติประเทศเขตตน กิจการลูกเสือไทยถือกำเนิดโดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 เมื่อทรงเสด็จขึ้นครองราชสมบัติทรงพระกรุณาโปรดเกล้าจัดตั้งกองเสือป่าเมื่อวันเสาร์ที่ 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2454 และหลังจากนั้นอีก 2 เดือนทรงจัดตั้งกองลูกเสือขึ้นในประเทศไทยเป็นครั้งแรกที่โรงเรียนมหาดเล็กหลวงหรือโรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัยในปัจจุบันเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2454 ขนานนามว่ากองลูกเสือกรุงเทพที่ 1 และถือว่าวันที่ 1 กรกฎาคมเป็นวันกำเนิดลูกเสือไทยทรงพระราชนิพนธ์คติพจน์ให้แก่คณะลูกเสือแห่งชาติว่าเสียชีพอย่าเสียสัตย์ กิจการลูกเสือไทยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาลูกเสือทั้งทางกายสติปัญญาจิตใจและศีลธรรมให้เป็นพลเมืองดีมีความรับผิดชอบและช่วยสร้างสรรค์สังคมให้เกิดความสามัคคีและเจริญก้าวหน้าทั้งนี้เพื่อความสุขสงบและความมั่นคงของประเทศชาติ การเดินทางไกลและแรมคืนมีวัตถุประสงค์เพื่อฝึกให้ลูกเสือมีความอดทนอยู่ในระเบียบวินัยรู้จักช่วยเหลือตนเองรู้จักอยู่และทำงานร่วมกับผู้อื่นซึ่งจะเป็นพื้นฐานที่สำคัญในการฝึกฝนตนเองให้เป็นพลเมืองที่ดีของชาติและเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศในอนาคต เหล่าลูกเสือและเนตรนารีพร้อมแล้วที่จะแสดงศักยภาพของการเป็นเยาวชนที่ดีของชาติด้วยการแสดงออกด้วยความมุ่งมั่นและกล้าหาญอย่างยิ่งกับการเข้าค่ายพักแรมณค่ายฝึกเยาวชนกองร้อยปฏิบัติการจิตวิทยาที่ 2 ค่ายสุรธรรมพิทักษ์อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ติดตามบรรยากาศกิจกรรมการเข้าค่ายพักแรมของพวกเขาได้แล้วณ บัดนี้
แล้วเป็นไงครับ มาเจอทหารครั้งแรก
ตื่นเต้นไหม
น่ากลัว
ตื่นเต้นครับ
เออคิด
ตื่นเต้น
เออคิด
ตื่นเต้น
เออคิด
ตื่นเต้น
เออคิดว่าจะเจออะไรบ้าง
คืนเจนแจมพักแรมสุขสันต์อุราพักแรมสุขสันต์อุรา วันนี้รื่นเริงสำราญสุขสันต์อุรา พวกเราได้มา อยู่ค่ายพักแรม ยามมาพักแรมสบายคลายคืนจันแจมพักแรมสุขสันต์อุราพักแรมสุขสันต์
ทรงอุตสาห์ อบรม บ่มนิสัยให้มีใจรักชาติ
วันนี้รื่นเริงสำราญสุขสันต์อุรา
วิทยาที่สอง จะต้องดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน วันนี้ จะฝึกในเรื่องของความสามัคคี รักใคร่ซื่อสัตย์ สิ่งไหนที่ขาด เราต้องช่วยกัน
ผู้กำกับลูกเสือ ให้ความไว้วางใจในการฝึกลูกเสือในกระผมพันตรีอรรถวิทย์ปลัดพามณฑลนะครับผู้บังคับกองร้อยบริการจิตวิทยาที่2และผู้อำนวยการค่ายฝึกเยาวชนครับรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ทางคณะผู้กำกับลูกเสือตามวัตถุประสงค์และทุกประการ แต่การฝึกนั้นนะครับ จะต้องได้รับความร่วมมือจากเราด้วยเช่นเดียวกัน ในบางสถานีนั้นอาจจะมีอันตราย
มือลง ตามระเบียบพัก
She's freaky and she knows it. She's freaky, but I like it. Listen. She grabs the yellow bottle. She likes the way it hits her lips. She gets to the bottom. It sends her on a trip so right. She might be going home with me tonight. And She's got me love stone, man, I swear she's bad and she knows. I think that she knows.
ปลายเท้าห่างกันหนึ่งคืบ จับแถว จับแถว เฉพาะลูกเสือ ไม่ใช่เนตรนารีนะลูกเสือจับแถว ลูกเสือจับแถว ต่อไปเฉพาะเนตรนารีเนตรนารีจับแถว ช่วยกันนับด้วย แถว หยุด1 2ตบมือหน่อยตบมือหน่อย ไปขึ้น ขวานะทีนี้ขวา อ้าว ขวานะ ขวาขึ้น
1 2
ขวาอีกทีนะขวาขึ้น และยังไม่ดีอีกครูก็จะให้เธอเนี่ย ก้มหน้า
หากเหนื่อยนัก ขอจงหยุดพักเสียก่อน อย่าใจร้อนรีบไปเดี๋ยวไม่เข้าที หยุดเรื่องรักที่ทรมานเรื่องงานเรื่องเงินก็ดีพักสักที เดี๋ยวค่อยไป อย่าไป
ลองให้ออกอย่างนั้น เออให้มันออกอย่างนั้น เอาดูดจวบดูดจวบ ดูดไปด้วย ยกน้ำซดไปด้วยแก้วน้ำมีแก้วน้ำติดคอซด ดูดปุ๊บ
มาม่าค่ายฝึกเยาวชน อร่อยไหมลูก
ซด ดูดปุ๊บ
มา
ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ ฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุกที ฉันก็ทำ
ยกศอกชิดศอกเพื่อน ดูตรงของหน้าไม่ต้องปัด ก่อนทราบ เดินแถวไปให้ได้ลักษณะนี้ระยะต่อเท้าพร้อม
จับข้อเท้าจับข้อเท้า ห้ามมีเสียงห้ามมีเสียง
โดดมากี่ครั้งแล้ว
ครั้งนี้ครั้งที่สองเลยค่ะเลยค่ะเลยค่ะ
ปวดปวดปวดแล้ว